บทที่77สถานการณ์วุ่นวายในตระกูลฉู่ ใบหน้าโกรธเคืองของโสฟูชูค่อยสงบลงก่อนจะนั่งลงที่นั่งราชครูแต่อย่างไรเสียท่าทางของเขาก็ยังคงนิ่งขรึม นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าหากเจ้าไม่ยอมปริปากตำแหน่งพระชายาชีเจ้าก็ไม่ต้องเป็นแล้วก็เท่านั้นตระกูลฉู่ยังมีสตรีที่เชื่อฟังอีกเยอะ เสด็จปู่ท่านโปรดฟังที่หลานพูดด้วยเจ้ากะหลานไม่ได้จงใจจะให้นางเริ่มร้องไห้ขึ้นมา หยาดน้ำตาไหลลงมาตามใบหน้าช่างน่าเห็นใจเป็นอย่างมากผู้ใดที่ได้เห็นท่าทางเช่นนี้ต่อให้ใจแข็งมากเพียงใดก็ใจอ่อนลงในทันที แต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่กับโสฟูชูเขาไม่เคยหลงเชื่อในน้ำตา เก็บน้ำตาของเจ้าเอาไว้แล้วไสหัวออกไปเสียเขากล่าวขึ้นอย่างเยือกเย็น สุดท้ายชูหมิงชุยก็แสดงสีหน้านึกเสียใจออกมาพลางรีบพูดทันทีเสด็จปู่ข้าผิดไปแล้วล้วนเป็นความผิดของข้าข้าไม่ควรที่จะใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ของท่านและแม่นมสีจริงแท้ที่หลานบอกให้นางวางยาพิษลงไปในยาของไท่ซ่างหวงหลานเพียงแค่กลัวว่าหากอาการของไท่ซ่างหวงดีขึ้นแล้ว อ๋องชูจะกลับมามีอำนาจอีกครั้งเท่านั้น หลานเพียงคิดจากสถานการณ์โดยรวมเท่านั้น เจ้าทราบเรื่องความสัมพันธ์ของข้าและแม่นมสีได้อย่างไรเสียงของโสฟูชูนั้นดูมืดมนและเยือกเย็นอย่างมากราศีรอบข้างมีจิตสังหารอันโหดร้าย ชูหมิงชุยไม่เคยเห็นสีหน้าท่าทางที่น่ากลัวเช่นนี้ของเสด็จปู่มาก่อน จึงทำให้นางตกใจจนปากสั่นจนต้องพูดความจริงทุกอย่างออกมา ท่านย่าเป็นผู้ที่บอกให้กับข้า ซึ่งเรื่องนี้ท่านย่าก็เป็นผู้ที่ให้คำเสนอแนะ ท่านบอกว่าแม่นมสี่มีความสัมพันธ์กับท่านเพียงแค่บอกว่าเป็นความต้องการของท่านต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตแม่นมสี่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อท่านเดิมทีหลานก็ไม่ได้ปักใจ แต่เพียงข้าพูดเช่นนี้ไปนางก็ยอมตกลงแล้วเจ้ากะ พอพูดจบนางก็รีบพูดต่ออีกว่าเสด็จปู่แม่นมสี่ไม่มีทางที่จะกล่าวเรื่องการลอบทำร้ายไท่ซ่างหวงเป็นแน่เจ้าค่ะ และจะไม่มีทางดึงท่านเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยท่านวางใจเถิด โซฟูชูหลับตาลงใบหน้าไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆราวกับท่อนไม้เสียอย่างนั้น ใจของชูหมิงช่วยวาวุ่นไม่สบายใจพร้อมจิกมือแน่นไม่รู้ว่าควรจะทำเช่นไรต่อ ผ่านไปสักระยะโสฟูชูถึงได้ลืมตาขึ้น เผยให้เห็นดวงตาอันสงบนิ่ง แล้วเรื่องที่อ๋องฉู่จะให้อภิเษกน้องสาวของเจ้าเป็นพระชายารอง เจ้าเห็นว่าอย่างไร ชูหมิงช่วยรีบตอบกลับทันทีเสด็จปู่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นอันขาด เหตุใดถึงได้โสฟูชูถามอย่างเยือกเย็น ชูหมิงช่วยลังเลอยู่ครู่หนึ่งน้องหญิงเป็นบุตรสาวของภรรยาหลวงจะเข้าอภิเษกได้อย่างไร เจ้าพระยาจิ้งกล่าวไว้แล้วว่าสามารถให้หยวนชิงหลิงขึ้นร้องเรียนต่อท้องพระโรงเมื่อถึงเวลานั้นน้องสาวของเจ้าก็จะได้เป็นพระชายา ชูหมิงช่วยแสดงสีหน้าตกใจเจ้าพระยาจิ้งกล่าวเช่นนั้นหรือเจ้ากะ แต่ทว่าพระชายาชูกลับคัดค้านและฝ่าบาทเองก็ได้กล่าวด้วยว่าให้สิทธิ์กับความต้องการของพระชายาชู ฉะนั้นเรื่องของน้องเจ้าและอ๋องฉู่จึงถูกปล่อยไว้เช่นนั้น ชูหมิงช่วยถึงกับถอนหายใจออกมาเช่นนั้นการดึงดันไปคงจะไม่ใช่เรื่องในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้มีแต่ปัญหาไม่เว้นแต่ละวัน โซฟูชูจึงตอบกลับอย่างเฉยเมยถูกต้อง ดังนั้นข้าเลยตัดสินใจให้น้องสาวเจ้านั้นปรนนิบัติอ๋องชีกับเจ้า ว่าอย่างไรนะเจ้ากะชูหมิงช่วยล้มลงไปกับพื้นด้วยสีหน้าซีดเซียว ไม่เสด็จปู่หยวนชิงหลิงจะต้องยอมเห็นด้วย ไม่มีทางที่นางจะไม่ยินยอมหลานขอให้คำมั่นไว้เลยว่า โซฟูชูกล่าวต่อด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกนี่จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเจ้าข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะใช้เล่ห์กลอันใด จะต้องทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสและแน่นอนว่าหวังว่าจะทำให้ข้าพึงพอใจหากเจ้าจัดการได้ไม่ดีหรือว่าก่อเรื่องขึ้นมาตำแหน่งพระชายาชีของเจ้า ก็เตรียมอำลาได้เลย ในทางกลับกันเขาหวังว่าหยวนชิงหลิงจะยอมถอยไปเองแต่หากจะต้องลงมือจริงๆจะต้องอย่าให้เหลือร่องรอยเด็ดขาด ชูหมิงช่วยกล่าวมั่นคงเสด็จปู่โปรดวางใจหลานจะทำให้เสร็จสมบูรณ์แน่นอนเจ้ากะ โซฟูชูสะบัดมือด้วยสีหน้าที่เหนื่อยล้าไปเถอะ หลานขอตัวลาชูหมิงช่วยโน้มตัวลงพร้อมกล่าวลา ชูหมิงช่วยเพิ่งจะออกไปโซฟูชูก็เยกให้ใครบางคนเข้าไปหาพร้อมกับพูดด้วยเสียงเรียบนิ่งข้าไม่ต้องการได้ผู้ใดกล่าวถึงเรื่องของเสี่ยวซีอีก จงส่งยาถ้วยหนึ่งไปยังทางฮูหยินใหญ่เสีย เขาเป็นชายชราร่างสูงใบหน้าหน้าสู้ผอมเมื่อได้ยินเช่นกันเขาก็หลับตาลงแล้วพระชายาเล่าพะยะค่ะ นางเป็นคนหลักแหลม เพียงแค่ได้เห็นจุดจบของท่านย่าของนาง นางจะต้องปิดปากเงียบอย่างมิดชิดแน่นอนโซฟูชูหลับตาลง พร้อมถอนหายใจระงับจิตอาฆาตเอาไว้ ชูหมิงช่วยเมื่อออกมาจากห้องหนังสือก็ไม่ได้รีบเดินทางกลับแต่เดินไปยังห้องพักของชูหมิงหยางผู้เป็นน้องสาวก่อน ชูหมิงหยางเกิดในช่วงต้นปีมีรูปลักษณ์ใบหน้าคล้ายคลึงกับชูหมิงช่วยแต่ชูหมิงหยางจะมีความหยิ่งผยองมากกว่า ไม่เหมือนชูหมิงช่วยที่มีความใจเย็นและอดทน ในตอนที่ชูหมิงหยางถือกำเนิดขึ้นมาพอดีกับช่วงที่เสด็จปู่หายป่วยพอดีเพราะเหตุนี้จึงให้ชูหมิงหยางถูกเอาอกเอาใจมาตั้งแต่ยังเล็กความโปรดปรานในตัวนางมีไม่น้อยไปกว่าเกอเอ๋อผู้เป็นบุตรของภรรยาหลวงเลย ชูหมิงช่วยได้แต่สงสัยว่าเดิมทีเสด็จปู่ไม่เคยคิดที่จะให้น้องสาวเป็นพระชายารองอ๋องฉู่ถ้าหากน้องสาวอภิเษกเข้าจวนอ๋องฉู่ ตำแหน่งพระชายาหลวงก็คงจะตกมาอยู่ในกำมือในอีกไม่นาน เพราะมันจะสั่นคลอนตำแหน่งพระชายาหลวงของตัวนางเองการที่เสด็จปู่ให้โอกาสนางอีกครั้งเป็นเพราะนางเป็นคนที่ใจนิ่งสงบและวันนี้ตัวนางเองก็ได้ก่อปัญหาขึ้น เมื่อคิดได้เช่นนี้นางก็ยิ่งกังวลใจมากยิ่งขึ้นแต่ทันทีที่เห็นชูหมิงหยางนางก็กลับยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ชูหมิงหยางที่เห็นนางกลับมาก็มีความยินดีอย่างมาก จากนั้นจึงโอบแขนของนางเอาไว้พาเดินเข้าไปด้านในใบหน้าแดงระเรื่อคาดการได้เลยว่าเมื่อสักครู่นี้คงจะไม่ได้อยู่เฉยๆชูหมิงช่วยได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาแน่นอนว่างานอดิเรกของน้องสาว นางนั้นรู้อยู่แก่ใจดีเพียงแค่ว่าไม่รู้ว่าครั้งนี้จัดการกับผู้ใด แต่พอเมื่อหลังจากถูกลากเข้าไป นางก็ได้เห็นสาวใช้นางหนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นสาวใช้คนนั้นอายุราว 13-14 ปีบนศีรษะของนางมีถ้วยวางอยู่หนึ่งใบโดยมีน้ำล้นอยู่ในถ้วย สาวใช้คนนั้นที่เห็นว่ามีคนเข้ามาจึงขยับตัวเล็กน้อยพอน้ำกระเด็นออกมาชูหมิงหยางก็หยิบแส้ที่วางอยู่บนโต๊ะฟาดออกไปพร้อมตะโกน คุกเข่าเสีย สาวใช้เจ็บปวดเป็นอย่างมากใบหน้าเต็มแดงกับน้ำตาเอ่อล้นอยู่ตรงขอบตามาแต่ไม่กล้าร้องให้ออกมา โดยบนพื้นมีถ้วยแตกหลายใบเกลื่อนกลาดไปหมดดูแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะได้รับความเจ็บปวดไปไม่น้อยทั้งยังมีรอยแผลหลายที่บนใบหน้าอีก ท่านว่าน่าสนุกหรือไม่ชูหมิงหยางแสดงหน้าตาอันน่าเอ็นดูมองไปยังชูหมิงช่วยพร้อมกับกล่าวถามอย่างภาคภูมิใจ ชูหมิงช่วยกล่าวอย่างเอาใจนางเจ้าคิดว่าสนุกก็เพียงพอแล้ว ชูหมิงหยางนั่งลงพร้อมกับทิ้งแส้ลงไป ที่จริงไม่สนุกเลยแม้แต่น้อยข้าเพียงรู้สึกเบื่อหน่ายเท่านั้น อีกทั้งท่านปู่ยังไม่ยอมให้ข้าออกไปข้างนอกอีก นางจ้องไปยังสาวใช้ไสหัวออกไปเสีย สาวใช้ราวกับได้รับการนิรโทษกรรมจึงรีบถือถ้วยน้ำแล้วโน้มตัวเคารพก่อนจะเดินออกไป สาวใช้คนอื่นรีบเข้ามาช่วยเก็บกวาดพื้นห้องพร้อมกับยกน้ำชาและขนมเข้ามา จากนั้นจึงปิดประตูให้สองพี่น้องได้พูดคุยกัน ชูหมิงช่วยพิจารณาอยู่สักครู่แล้วจึงค่อยยิ้มออกมาน้องหญิงเสด็จปู่ได้ทำการมั่นหมายให้กับเจ้าแล้ว เจ้าทราบหรือไม่ ทราบเจ้ากะชูหมิงหยางชักสีหน้าลงแต่ข้าไม่ยอมอภิเษกออกเรือนเร็วเช่นนี้หรอก คำพูดของเสด็จปู่ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถขัดคำท่านได้ชูหมิงช่วยถอนหายใจเบาๆท่านพี่เหตุใดถึงยินยอมอภิเษกเร็วเช่นนี้ใช่ว่าจะคอยอยู่เคียงข้างท่านย่าหรอกหรืออยู่ที่บ้านเป็นดั่งไข่มุกแต่หากออกเรือนไปแล้วจะว่าเช่นไรดีท่านพี่เขยทำไม่ดีต่อท่านพี่งั้นหรือข้ากลับคิดว่าท่านพี่เขยนั้นดีกับท่านพี่อย่างมากเลยยอ ทุกคราท่านกลับมาอย่างบ้านเขาก็มักจะมากับท่านโดยตลอดชูหมิงหยางเงี่ยหูฟังแล้วถาม ชูหมิงช่วยยิ้มฝืดนั่นเป็นเพียงภาพลักษณ์ผิวเผินเท่านั้น การเป็นพระชายามีอิสระจริงๆที่ไหนกันอยู่จวนมีกฎระเบียบมากมายมีคนคอยเฝ้าดูอยู่ตลอดแค่เพียงประพฤติผิดก็จะมีคนเข้าไปรายงานกับวังหลวงหากไทเฮาเสด็จมาก็จะถูกประณามไปทั่ว ชูหมิงหยางถึงกับตกใจร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรือ ไม่ร้ายแรงก็ในยามได้รับความลำบากแล้วยังไม่สามารถแจ้งให้กับเสด็จปู่ด้วย เพราะเสด็จปู่ไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องในราชวงศ์ได้ บทที่78ทุกคนต่างโกรธเคือง ชูหมิงหยางกล่าวอย่างสลดก่อนหน้านี้ท่านแม่ได้บอกให้ข้าอภิเษกกับอ๋องฉู่แต่ข้าไม่ยอมอภิเษกกับอ๋องฉู่หรอกทั้งอภิเษกไปก็เป็นเพียงพระชายารองข้าไม่ยอมเป็นพระชายารองหรอก ดวงตาของชูหมิงช่วยเปล่งประกายอ๋องฉู่นับว่ายังดีไทเฮามักจะไม่ค่อยตำหนิพระชายาฉู่เพราะเสียนเฟยผู้เป็นท่านแม่ของเขานั้นเป็นหลานสาวแท้ๆของไทเฮาเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์นี้ไทเฮาจึงมีความอดทนต่อคนในจวนอ๋องฉู่อย่างมาก เจ้าดูสิพระชายาที่หลังจากได้รับการแต่งตั้งก็แทบจะไม่ได้เข้าไปถวายบังคมมากนัก ไทเฮากลับไม่เคยตำหนิอะไรเลย อ๋องฉู่ในหัวของชูหมิงหยางค่อยๆปรากฏชายหนุ่มรูปงามขึ้นมาครั้งสุดท้ายที่ได้พบเขาคือตอนที่อยู่หน้าประตูเมือง ในตอนนั้นเขานำชัยชนะกลับมาอย่างเมืองหลวงเขาควบอยู่บนหลังม้าสวมเกราะทองดูสง่างามอย่างมาก ซึ่งแท้จริงแล้วนางรู้จักกับอ๋องฉู่มาตั้งแต่เล็กแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเขาเดินทางมาที่จนบ่อยครั้งแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าเขามาหาท่านพี่ใหญ่ นางตอบกลับอย่างนิ่งเฉยข้าไม่ยินยอมอภิเษกกับอ๋องฉู่หรอก ชูหมิงช่วยตะลึงงันเพราะเหตุอันใดที่จริงแล้วนางเข้าใจความคิดของน้องสาวเป็นอย่างดีเพราะแต่ก่อนที่อ๋องฉู่เดินทางมาที่นี่นางมักจะแอบดูอยู่ที่หน้าประตู เขาอภิเษกกับบุตรสาวของตระกูลหยวน สตรีอย่างหยวนชิงหลิงเขายังอภิเษกด้วยข้าไม่ชื่นชอบเขาชูหมิงหยางตอบ เป็นเพราะการจัดฉากของตระกูลหยวน จึงไร้ซึ่งทางเลือกอีกทั้งเสด็จปู่ยังกล่าวอีกว่าหากเจ้ายอมอภิเษกไป ก็จะให้อ๋องชูหย่าร้างกับหยวนชิงหลิงเสีย ชูหมิงหยางมองดูนางพลางกระตุกริมฝีปากขึ้น เพราะเหตุใดท่านพี่ถึงได้พูดโน้มน้าวให้ข้าอภิเษกกับอ๋องฉู่ด้วยเล่า ชูหมิงช่วยกล่าวตอบเพราะข้าหวังดีกับเจ้าอ๋องฉู่เป็นคนดีที่นับว่าหาได้ยาก เจ้าอภิเษกกับเขาจะต้องมีความสุขเป็นแน่ ชูหมิงหยางแซงยิ้มงั้นหรือดีเช่นนี้ เหตุใดท่านถึงไม่อภิเษกกับเขา ท่านย่าชรามากแล้วต้องทุกข์ทรมานเช่นนี้ช่างโหดร้ายจริงๆ อ๋องฉีลูบผมปลอบใจนาง ข้าได้ยินมาว่าเป็นสาวใช้นางหนึ่งในจวนอ้างว่าได้นำยาบำรุงมาต้มเป็นซูปะให้ท่านย่าของเจ้าด้วยความผิดพลาด ร่างกายของท่านย่าของเจ้าไม่รับยาบำรุงจึงติดอยู่ที่คอจนไร้เสียงวันหลังส่งให้หมอหลวงเข้าไปตรวจดูอาการไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก ชูหมิงช่วยได้แต่ด่าทอความโง่เขลาของอ๋องชีอยู่ในใจข้ออ้างไร้สาระเช่นนี้เขายังเชื่อได้อีก คนที่โง่เขลาไร้เดียงสาเช่นนี้จะเป็นที่พึ่งพาของนางได้อย่างไรกัน แล้วไหนจะเรื่องการแย่งชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทอีกเล่านี่เป็นครั้งแรกที่ชูหมิงช่วยรู้สึกว่าตัวเองได้เลือกผิดคนเสียแล้ว หากเป็นท่านพี่เฮาเขาก็คงจะรู้ว่าข้อมูลเหล่านี้ความไม่ชอบมาพากลแล้วทั้งยังจะเพิ่มมาตรการป้องกันอีกด้วยซึ่งเช่นนี้ทำให้นางรู้สึกถึงความปลอดภัยอย่างมาก เมื่อนึกถึงอยู่เหวินเฮาใจของนางก็เจ็บปวดขึ้นมา ตอนแรกที่จัดฉากให้เขาเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เพราะเสด็จปู่ในตอนนั้นตัดสินใจที่จะสนับสนุนองชีอย่างเต็มที่ประกอบกับการที่ไท่ซ่างหวงป่วยหนักจนไม่อาจปกป้องส่งเสริมท่านพี่เฮา นางจึงต้องจำใจทอดทิ้งเขาไป แล้วให้ฮูหยินรองแจ้งแผนการกับเจ้าพระยาจิ้งซึ่งในระหว่างดำเนินแผนที่จวนเจ้าหญิง นางเองก็จงใจที่จะให้โอกาสหยวนชิงหลิงเดิมทีคิดเพียงว่าฝ่าบาทเป็นคนที่รักในเกียรติยศ ทำให้นางเกิดความเกลียดชังอยู่พักหนึ่งจนหลังจากที่อภิเษกกับอ๋องฉีนางก็ลืมเรื่องราวไปหมดแล้วแต่จะรู้ได้อย่างไรว่าวันนี้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนแปลงไปหมดเช่นนี้ อ๋องฉีที่ไม่รู้ว่านางกำลังคิดสิ่งใดอยู่ในใจเมื่อเห็นว่าร่างกายของนางอ่อนแรงลงก็คิดเพียงว่านางกังวลถึงอาการป่วยของท่านย่าเขาจึงกอดนางแน่นขึ้นณจวนเจ้าพระยาจิ้ง ช่วงนี้เจ้าพระยาจิ้งนั้นโมโหจนแทบคลั่งแล้วเดิมทีได้รับความเห็นตรงกับโสฟูชูแล้วซึ่งจะทำให้ทั้งสองตระกูลจะได้สานสัมพันธ์ไมตรีกันดังเดิมเพียงแค่หยวนชิงหลิงยอมสละตำแหน่งพระชายาก็เพียงพอแล้วซึ่งเขาเองก็ให้คำมั่นอยู่เสมอว่าหยวนชิงหลิงจะยินยอมแน่นอนแต่เขายังไม่ทันได้วางแผนการเพียงแค่ให้ฮูหยินรองออกไปปล่อยข่าวลือโสฟูชูก็เข้าวังไปเข้าเฝ้าฝ่าก่อนทั้งข่าวที่ได้รับคือหยวนชิงหลิงคัดค้านการอภิเษกพระชายารอง ฉะนั้นยิ่งไม่ต้องไปกล่าวถึงเรื่องการสละตำแหน่งเลย และพอเขากลับไปเข้าพบโสฟูชูที่จวนตระกูลชูอีกครั้งแม้แต่ประตูหน้าของจวนยังเข้าไม่ได้เลย ไม่เพียงเท่านั้นการประเมินกระทรวงขุนนางก็กำลังจะเริ่มแล้วทั้งขุนนางหัวหน้าใหญ่ของเขาก็ได้มีหมายแจ้งกับเขาด้วยว่าจะทำการประเมินเขาอย่างเคร่งครัดอีกด้วย ซึ่งขุนนางพวกนั้นล้วนเป็นแหล่งอำนาจของตระกูลฉู่และเขาก็รู้ว่านี่เป็นคำเตือนจากโสฟูชู พอเขากลับมาก็ได้ลองคิดแล้วคิดอีกซึ่งในเวลานี้ยังพอมีหนทางเอาตัวรอดอยู่ ดังนั้นจึงควรเรียกตัวหยวนชิงหลิงกลับมาแล้วสั่งสอนเสียหน่อยแล้วทางที่ดีที่สุดคือสละตำแหน่งพระชายาแต่โดยดี เขาจึงรีบสั่งให้คนใช้ไปยังจวนอ๋องโดยอ้างว่าฮูหยินใหญ่กำลังป่วยหนักดังเดิมเพื่อให้นางกลับจวน แต่กลับคิดไม่ถึงว่าคนส่งสารจะกลับมาแจ้งว่าพระชายาจะอยู่ดูท่านอ๋องที่ได้รับบาดเจ็บไม่อาจกลับจวนได้และเรียนให้เจ้าพระยาเชิญหมอเข้ารักษาอาการป่วยของฮูหยินใหญ่ เจ้าพระยาจิ้งโมโหอย่างมากจนตะโกนด่าขึ้นมาในห้องหนังสือโดยไม่สนใจภาพลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นนางปีกกล้าขาแข็งแล้วหรือระยังจะดูแลท่านอ๋องตั้งแต่อภิเษกไปนางได้เจอกับท่านอ๋องแค่ไม่กี่ครั้ง นางลืมไปแล้วหรือไรบังอาจจริงๆเจ้ารีบไปบอกให้นางกลับมาหากนางไม่กลับมา นางจะต้องเสียใจ คนใช้จึงต้องกลับไปอีกครั้งเพื่อรายงานข่าว หมอหลวงในจวนอ๋องฉูนั้นแซ่เฉาแต่การได้ยินของหยวนชิงหลิงนั้นมีปัญหาจึงได้ยินเป็นหมอหลวงเฉาซึ่งตอนนี้หมอหลวงเฉาก็มักจะมาทำแผลให้อยู่เหวินเฮาทุกวันจนบาดแผลก่อตัวเป็นสะเก็ดแล้วเขาที่มองดูรอบเย็บแผลถึงกับตะลึงเป็นอย่างมากเพราะหากเป็นช่างปักผ้าก็คงจะเทียบได้กับช่างปักในวังได้เลย